ความเดิมจากตอนที่แล้ว บริษัทคอฟฟินได้ทำการจ้างหน่วยเคาน์เตอร์และบุคลากรต่างๆ ซึ่งหน่วยที่จ้างมาคือหน่วย เอ แอล ที นำทีมโดยซอยุนที่เป็นหัวหน้าหน่วย และสมาชิกอีก สาม คนคือ ยูจิน เสี่ยวหลิน และโซบิน และได้รับภารกิจใหม่ให้จัดการกับแกนคอร์รัปชันที่อยู่ในมิติ CounterSide ร่วมกับหน่วยเฟนเรีย ซึ่งในปฏิบัติการนี้มีแผนให้หน่วย เอ แอล ที เนี่ยเป็นตัวล่อวัตถุคอร์รัปเกรดต่ำๆให้ออกจากบริเวณแกนคอร์รัปชัน และให้หน่วยเฟนเรียรับหน้าที่จัดการแกนคอร์รัปชัน แต่พอเริ่มปฏิบัติการทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามแผน หน่วยเฟนเรียโดนล้อมด้วยวัตถุคอร์รัปเกรดต่ำ เพราะถูกทีม เอ แอล ที หลอกใช้ เพื่อที่ทีม เอ แอล ที เนี่ยจะเข้าไปจัดการแกนคอร์รัปชันซะเอง และจบด้วยโซบินได้เห็นเงาแปลกๆที่คล้ายๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม TNPs ใน episode ที่หนึ่ง act ที่สาม กันแล้วนะฮะ ตอนนี้เรื่องดำเนินมาถึงจุดตึงเครียดของ episode หนึ่งกันแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนก่อนๆเนี่ยลืมไปดูกันมาก่อนนะครับ จะได้เข้าใจ ใครที่พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ตัดภาพมาที่ทางหน่วยของเฟนเรียกันบ้างนะครับ ชิยุนได้บอกว่าพวกวัตถุคอร์รัปอะเคลื่อนที่ช้าลงอย่างเห็นได้ชัด แสดงว่าตอนนี้หน่วย เอ แอล ที ได้ทำลายแกนคอร์รัปชันไปแล้วแน่ๆ ฮิวเด้จึงติดต่อไปถามที่ห้องบังคับบัญชาการนะครับว่าสามารถติดต่อกับหน่วย เอ แอล ที ได้หรือยัง เลน่าครับแผนกปฏิบัติการฮะจึงตอบฮิวเด้ไปว่าไม่มีการตอบรับจากหน่วย เอ แอล ที เลย พอทั้งสองคุยกันเสร็จก็ทำการตัดการติดต่อไปนะครับ และตอนนี้ที่อยู่บนยานน่ะจะมีแผนกปฏิบัติการสองคนนะครับ คือเลน่ากับโคลอี้ที่ชอบพูดเรื่องเหนือธรรมชาติครับ และโคลอี้เนี่ยเอาเวลาตอนไหนไม่รู้นะฮะ ไปดูดวงโดยการใช้ไพ่ แล้วก็จับได้ไพ่ลางร้ายครับ แต่เลน่าเนี่ยบอกโคลอี้ว่ามันเป็นแค่เรื่องงมงาย เท่านั้นแหละครับ มีการประกาศเข้ามาเลยครับว่ามีการตรวจพบการข้ามมิติโดยไม่ทราบที่มาครับ เลน่าจึงได้รีบติดต่อไปหาทางหน่วยเฟนเรียนะครับว่ามีวัตถุคอร์รัปเนี่ยข้ามมิติมา ฮิลเด้จึงพูดขึ้นมาประมาณว่าดูเหมือนว่าพวกมันจะได้กลิ่นเราแล้วแหละ ยูมีนาครับที่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ก็งงฮะ แล้วอยู่ดีๆก็มีวัตถุคอร์รัปที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์โผล่มาครับ อันนี้เขาเรียกกันว่า Shadow ครับ เป็นปีศาจที่คอยกินเคาน์เตอร์มือใหม่เป็นอาหารฮะ มีนาก็ไม่รู้จักครับ จนฮิลเด้เนี่ยต้องบ่นชิยุนว่าเดี๋ยวนี้ส่งเด็กใหม่ลงสนามโดยไม่สอนพื้นฐานอะไรเลยหรอ ชิยุนก็เลยขำครับ แล้วก็สวนฮิลเด้ไปว่า ฮิลเด้เป็นคนข้ามปฐมนิเทศเองนะ เพราะว่ามีงานยุ่งมากไม่ใช่หรอครับ ฮิลเด้ก็เลยกลบเกลื่อนไปว่าตั้งใจทำแบบนี้แหละ เพราะว่าจะให้เด็กใหม่ได้เติบโตไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ชิยุนก็เลยมองอาจารย์แบบว่าแบบร้อนตัวใช่ไหม ผมยังไม่ได้ถามอะไรเลยนะ และก็ยังมีเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าเจ้าแชโดว์เนี่ยสามารถพูดได้เหมือนคนเลยฮะ บ่นหนาวบ้าง จะให้มีนาพาไปด้วยบ้าง แต่พอบ่นเสร็จก็อาละวาดเลยครับ ชิยุนฮะสัมผัสได้ถึงรังสีคอร์รัปชันที่รุนแรงที่ออกมาจากตัวชาโดว์นะครับ เลยพูดออกมาว่าตอนมีชีวิตเนี่ยเธอน่าจะเก่งน่าดู ฮิลเด้ก็เลยเสริมขึ้นมาอีกครับว่าถ้าเป็นพวกกระจอกอ่ะคงไม่มีทางได้เป็นชาโดว์หรอก เลยทำให้มีนาเนี่ยยิ่งงงเข้าไปใหญ่ฮะ ผมก็งงเหมือนกันฮะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาอธิบายนะครับ ทั้งสองคนทั้งสามคนก็เลยเข้าปะทะกับชาโดว์ครับ พอสู้กันเสร็จครับชาโดว์ก็ได้หนีไปฮะฮิลเด้ก็เลยได้เริ่มเล่าครับว่ามนุษย์เองเนี่ยก็สามารถที่จะกลายเป็นวัตถุคอร์รัปได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะยังไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างเป็นทางการ แต่ถ้าเราได้สัมผัสกับรังสีคอร์รัปชันปริมาณมากๆเป็นเวลานานๆ หรือบาดเจ็บสาหัสจากมันเนี่ย เรื่องแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ฮะ และยังบอกอีกครับว่าถ้าเป็นคนธรรมดาถูก corrupt อ่ะ พวกเขาจะกลายเป็นวัตถุ corrupt แต่ถ้าเคาน์เตอร์จะกลายเป็น Shadow หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับว่า Demon Shadow เนี่ยอาจจะเป็นชื่อเฉพาะของตัว Demon ตัวนี้นะครับ อะไรประมาณนี้ มีนาเลยตกใจครับว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจมาตลอดว่าเคาน์เตอร์ควรมีภูมิคุ้มกันคอร์รัปชัน เพราะว่ามีพลังก็เลยสามารถออกรบในมิติที่ถูก corrupt ได้ ฮิลเด้เลยได้เริ่มอธิบายครับว่าที่เราเป็นเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเราสวมใส่ watch ตัว watch พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จับเวลาโดยรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะคล้ายๆกับนาฬิกานะครับ โดยทุกครั้งที่ได้ต้านทานการคอร์รัปชันหรือใช้พลังพิเศษ หรืออะไรก็ตามที่ขัดต่อความเป็นจริงเนี่ยเข็มของ Watch เนี่ยจะเริ่มเดินถอยหลัง ตัว Watch เนี่ยกำลังวัดค่าพลัง ซี อาร์ เอฟ ของเคาน์เตอร์ที่สวมใส่มันอยู่ครับ ค่าพลัง ซี อาร์ เอฟ เนี่ยเป็นค่าพลังที่เอาไว้ต้านทานการ corrupt ในมิตินี้ฮะ มาถึงตอนนี้ครับ ตัวมีนาเนี่ยเริ่มกลัวแล้วครับ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนเลยฮะ แต่ตัวชิยุนครับได้มาปลอบเธอว่าโลกนี้ยังมีเคาน์เตอร์อีกมากมายที่ได้ใช้ชีวิตยืนยาวแล้วก็มีความสุข แล้วก็ยกตัวอย่างเป็นฮิลเด้ฮะผู้บัญชาการที่น่ารักของเราครับ แต่ถึงแบบนั้นฮะมีนาก็เริ่มสติแตกครับ แล้วก็ถามครับว่ารู้แบบนี้แล้วทำไมยังเป็นเคาน์เตอร์กันอยู่ได้ ฮิลเด้กับชิยุนครับเลยบอกว่าทั้งสองคนน่ะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องมาเจออะไรบ้าง และทั้งสองคนน่ะเป็นคนเลือกเดินทางเส้นนี้เองครับฮิลเด้ก็เลยถามกลับครับว่ามีนาไปเอา watch มาจากไหน และทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นเคาน์เตอร์ มีนาก็ได้แต่เงียบครับ และไม่ทันใดครับ พวกวัตถุ corrupt ก็ได้บุกไปโจมตีที่ยานครับ หน่วยของเฟนเรียจึงได้เข้าปะทะฮะ แต่ตอนนี้เหมือนว่ามีนาเนี่ยจะสติหลุดไปแล้วครับ เพราะว่าคิดถึงแต่เรื่องที่ฮิลเด้พูดมาครับ และชาโดก็โผล่มาอีกครั้งครับ และทำการยิงกระสุนพลังงานสูงใส่ยานครับ ตอนนี้ทำให้ตัวยานเนี่ยเสียหายมากครับ แต่ไม่ใช่เท่านั้นฮะ แชโดได้ยิงกระสุนพลังงานมาอีกระลอกหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้มีนาเนี่ยสติแตกมากๆครับ ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร ชิยุนก็เลยตะโกนให้หลบครับ แต่ดูเหมือนว่ามีนาจะไม่รู้เรื่องฮะ จังหวะนั้นครับ ฮิลเด้ก็เลยเอาตัวของตัวเองเนี่ยไปบังกระสุนให้มีนาครับ และยังหันไปบอกมีนาอีกว่า คราวหน้าหัดหลบด้วยเข้าใจไหม ชิยุนเห็นท่าไม่ดีครับ ก็เลยอุ้มอาจารย์ที่บาดเจ็บสาหัสไปฮะ แล้วบอกให้มีนาเนี่ยหนีไปที่ยานครับ แล้วยานก็ได้รีบเร่งความเร็วหนีจากพวกแชโดว์มาครับ ตัดภาพมาที่บนยานครับ ในห้องผู้ป่วยฉุกเฉิน ดรโอลิวีได้บอกว่าฮิลเด้พ้นขีดอันตรายแล้ว แต่บาดแผลและอาการบาดเจ็บที่สั่งสมมาหลายปีทำให้ร่างกายของเธออ่อนแอลงมาก หลังจากนั้นชิยุนก็เดินออกมาจากห้องผู้ป่วยครับ มีนาก็ตรงเข้ามาถามอาการของฮิลเด้ ชิยุนก็เลยบอกไปว่าอาการน่ะคงที่แล้ว แต่ยังต้องพักรักษาตัว มีนารู้สึกผิดครับที่เป็นต้นเหตุทำให้ฮิลเด้ต้องบาดเจ็บ ชิยุนก็เลยปลอบมีนาครับว่าไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกครับ มันเป็นสิ่งที่อาจารย์น่ะเลือกทำ และตัวเขาเองยังแปลกใจที่ได้เห็นอาจารย์เสียสละตัวเองเพื่อช่วยคนอื่น และตอนนี้ครับเนื่องจากฮิลเด้เนี่ยอยู่ในอาการโคม่า ชิยุนที่อยู่ในตำแหน่งถัดลงมาเลยต้องขึ้นเป็นผู้บัญชาการแทน แต่ชิยุนไม่อยากทำก็เลยมอบตำแหน่งนี้ให้มีนา มันให้กันอย่างนี้ได้เลยเหรอ ตอนนี้ครับมีนาต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะเอายังไงต่อไปดี ชิยุนได้บอกว่าในสถานการณ์แบบนี้การหนีคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะว่าอาจารย์บาดเจ็บหนัก หน่วย เอ แอล ที ก็ติดต่อไม่ได้ และยังมีวัตถุคอรับตามล่าเรามาอีก เรื่องแบบนี้มันเกินกำลังของมีนาเกินไป ทุกคนต้องเห็นด้วยกับตัวชิยุนแน่ๆ แต่มีนากลับเลือกที่จะสู้ต่อครับ แถมยังขอให้ชิยุนช่วยเธอสู้ด้วย ชิยุนเลยบอกมาว่ามีนาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจมาก ทั้งสองคนก็เลยลงไปจัดการกับวัตถุคอรับครับ พอจัดการกับพวกเกรดต่ำๆเสร็จ มีนาก็ได้ติดต่อไปที่ห้องบังคับการครับ และบอกเลน่าว่าอยากลองใช้ปืนใหญ่ๆเลเซอร์ยาวๆอันนั้นน่ะ เฮ้ มันคืออะไรแล้วก่อน จริงๆมันก็คืออารมณ์ประมาณแบบปืนใหญ่นั่นแหละครับ แต่เลน่าเนี่ยบอกว่าพลังงานของยานในตอนนี้สามารถยิงได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น มีนาเลยบอกว่าถ้าให้สัญญาณเมื่อไหร่ก็ยิงได้เลย ตอนนี้แชโดว์ก็ได้โผล่มาอีกครั้งครับ แต่คราวนี้ มีนาบอกว่ามันดูอ่อนแอลงไม่เหมือนกับครั้งแรกที่เจอ แต่ชิยุนก็บอกว่าไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรนะ และคิดว่าแชโดว์อ่ะอาจจะเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอ่ะคือมีนา อัตราซิงโครไนซ์ สิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ กระบวนการปลุกพลังเริ่มต้น และทั้งสองครับก็ได้เข้าปะทะกับแชโดว์ครับ ชิยุนมั่นใจว่าตอนนี้ตัวแชโดว์เองก็น่าจะเหนื่อยมากแล้ว และมันคงคิดจะใช้ท่าไม้ตายที่เคยใช้ เลยบอกกับมีนาว่าระหว่างที่มันกำลังจะใช้ท่านั้นน่ะ ชิยุนจะเปิดช่องว่างให้เอง พอแชโดว์ใช้ท่าไม้ตายครับ ชิยุนก็สามารถป้องกันท่านั้นไว้ได้และปัดทิ้งไปครับ มีนาเลยให้สัญญาณกับทางเลน่าให้ยิงปืนใหญ่ออกมาฮะ ในขณะที่ทั้งสองคิดว่าจบแล้ว แต่ Shadow ก็ยังไม่ตายครับ มีนาครับ ตั้งใจที่จะจัดการมันให้ได้ ถึงแม้ชิยุนจะบอกว่ามันเสี่ยงเกินไป พลังของมีนาไม่สามารถจะทะลวง barrier ของตัว Shadow ได้ แต่แล้ว อัตรา synchronize ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาบพิฆาตหมาป่าปลดล็อก หลังจากจัดการกับเจ้า Shadow ได้นะครับ ทั้งสองคนก็ได้เอามาเล่าให้ฮิวเด้ฟังฮะ ฮิวเด้เนี่ยแทบจะไม่เชื่อเลยนะครับว่ามีนากับชิยุนเนี่ยจะร่วมมือกันจัดการกับเจ้า Shadow ได้ มีนาเนี่ยยังพอว่าฮะ แต่ชิยุนเนี่ยฮิวเด้บอกว่าเป็นไปไม่ได้แน่ๆ ชิยุนเลยบอกว่ามีนาขอร้องอ้อนวอนเขา เขาก็เลยมาช่วยนะฮะ และชิยุนก็ถามมีนาครับว่าดาบแปลกๆที่มีนาใช้ตอนสุดท้ายคืออะไร มีนาเลยได้ตอบว่าตัวมีนาชักมันออกมาเฉยๆ แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีดาบอยู่ในปืนนะฮะ ชิยุนเลยบอกว่าน่าสนใจจริงๆ เสร็จแล้วมีนาก็ได้ถามอาการของฮิวเด้ครับ แต่เจ้าตัวยังไม่ทันได้ตอบฮะ ชิยุนก็เลยตอบมาแทนว่าไม่ต้องห่วงหรอกครับ อาจารย์เนี่ยหนังเหนียวอย่างกับจระเข้ฮะ ฮิวเด้จึงได้กุมขมับและพูดออกมาครับว่านี่ฉันรับนายเป็นลูกศิษย์ได้ยังไงกัน แล้วก็ได้ชมมีนาครับว่าเธอทำได้ดีมากนะเด็กใหม่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องใน episode ที่หนึ่ง act ที่สาม เราเดินทางมาจนถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ถ้าข้อมูลขาดหายหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณครับ